สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันในเดือนแรกของปีนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนกันก่อนเลย และสำหรับในเทปแรกของปีพ.ศ. 2558 นี้ผมก็ได้เตรียมงาน DIY เก๋ๆมาฝากทุกคนอีกแล้วอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือแจกันที่ทำจากเชือกนะครับ แต่ว่าผมจะขออนุญาตตั้งชื่อสั้นๆ ให้มันว่าเป็นแจกันเชือก เห็นในลักษณะนี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันทำยากแต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ยากอย่างที่คิดครับ เราไปดูอุปกรณ์พร้อมกับวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกของผมกันเลยนะครับ นั่นก็คือขวดแก้ว ต่อมาคือเชือกปอหลากสีนั่นเองครับ ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกาวลาเท็กซ์ และสุดท้ายก็คือแป้งทากาวครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนที่ 1 ของแจกันเชือกของผมเลยนะครับ อันนี้ผมได้เทกาวลาเท็กซ์ลงบนกระดาษไว้แล้วเมื่อสักครู่ แต่ผมขอบอกก่อนนิดนึงว่างาน DIY ของผมชิ้นนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเลอะเทอะนิดนึง เพราะว่ามันมีกาวเป็นส่วนประกอบ แต่ไม่เป็นไรกาวลาเท็กซ์มันล้างออกได้ง่ายๆครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะทากาว ลาเท็กซ์อันนี้ลงบนขวดแก้ว ให้ทั่วบริเวณที่เราจะเอาเชือกไปติดไว้ครับ ค่อยๆทาไล่ลงไปก็ได้นะครับ กาวมันจะได้ไม่แห้งไปซะก่อน ทากาวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือ ผมก็จะนำเชือกปอ หลากสีของผมเนี่ยมา พันให้รอบขวดแก้ว ด้วยความที่กาวลาเท็กซ์มันมีค่อนข้างมีความเปียกและเหนียวนะครับ มันอาจจะจับยากนิดนึงในช่วงแรก พยายามหมุนให้ตึงที่เท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ขวดที่มีลักษณะเป็นทรงตรงๆจะ นำเชือกมาม้วนหรือมาพันเนี่ยได้ง่ายกว่าขวดที่มีรูปร่างที่มี curve หรือมีรูปทรงนะครับ อันนี้ผมก็จะม้วนไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าเชือกหมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะนำเชือกอีกเส้นหนึ่งมาต่อได้ แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตทากาวเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็จะม้วนต่ออีกสักนิดนึงให้เต็มจะได้สวยๆ พอจนม้วนไปจนถึงปากของขวดแก้วเนี่ยก็ พอนะครับเอากรรไกรมาตัด เราจะทิ้งไว้สัก ประมาณ 10-20 นาทีจนกว่ากาวจะแห้ง ถ้าระหว่างนี้เราไปจับโดนมันก็อาจจะเลอะได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พักแจกันเชือกของผมไว้ประมาณสัก 10-20 นาทีก็แห้งดีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็นำแจกันเชือกอันนี้ไปประดับตกแต่งบ้านได้แล้ว อาจจะนำดอกไม้มาประดับลงไปใส่ลงไปก็ได้ หรือว่า อันนี้เป็นพู่กันนะครับที่ผมมีอยู่ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปให้ดู ก็เก๋เช่นเดียวกันนะครับ พอจะมีไอเดียกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลงาน DIY ต้อนรับปีใหม่ของผมนั่นก็คือแจกันที่ทำจากเชือกนั่นเอง และสำหรับในเดือนหน้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก ผมก็ได้เตรียมงาน DIY น่ารักน่ารักไว้สำหรับให้เพื่อนๆเนี่ยทำไปมอบให้กับคนรักด้วยเช่นกัน ส่วนจะเป็นอะไรนั้นต้องไว้รอติดตามชมกันในเดือนหน้านะครับ